เช้าวัน อาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่5เนาะเป็นบ่ วันที่5 กันยายน 2565 นะครับ ก็ หลังจากหยุดยาวมา3วันเลยนะครับ มี เทศกาลนะครับผมเทศกาลก็เป็นกึ่งๆนะครับ ตั้งแต่วันศุกร์นะครับ เป็นวันสำคัญ ศุกร์เสาร์อาทิตย์3วันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันหยุดสุดท้ายพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อ แต่ว่าก็ยังมียอดออเดอร์มาอย่างต่อเนื่องนะครับ 2-3 วันติดต่อกันเลยนะครับ ขอบคุณลูกค้า จาก ร้อยเอ็ดด้วยนะครับผม ที่อำเภอเมืองร้อยเอ็ดเช่น ร้อยเอ็ดปลายปีปทุมนะครับ แล้วก็ ปลายทางสุดท้ายที่ตือทะเลตาด อำเภอเมืองสวงนะครับ ของเทือนเนาะหันงุ้มเลย ผมว่าไงเดี๋ยวเพื่อมันติดโอเค เอา49 40 48 48ยังไม่ได้หักเดี๋ยวไอ้มันเมื่อกี้ไม่ได้เอาวิ่งแค่นั้น 48ครับผม ตอนนี้อยู่บ้านโพสีนะครับโพสี ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ฝนก็ตกลงมาอย่างต่อเนื่องทุกวันนะครับ ก็ปีนี้ฝนดีนะครับระดับน้ำในเขื่อนลำปาวก็เพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก นะครับ คาดว่าน่าจะเพียงพอต่อการทำเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวนาปังข้าวนาปี รวมทั้งเกษตรกรที่เลี้ยงกุ้งก้ามกรามด้วยนะครับ โอเค อ้าวค่อนข้างแคบนิดนึงนะครับผม โพสีโพชัยนะครับโพสีโพชัย ครับผม เอายังไม่หมดนะครับ โพสีโพชัยตำบลบัวบานนะครับก็ อยู่แถวแถว ริมนะครับริมตำบลบัวบานนะครับก็จะมีอาณาเขตติดต่อกับตำบลนาเชือก นะครับก็เป็นหมู่บ้านสุดท้ายของตำบลบัวบาน หลังจากโพสีโพชัยไปแล้วก็จะเป็น บ้านวังนะครับผมก็จะเข้าเขตที่ตำบลนาเชือกนะครับก็เป็นรอยต่อนะครับตำบลนาเชือกกับตำบลบัวบาน เมื่อคืนนี้ฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ ก็อากาศตอนเช้าๆก็ เย็นสบายดีนะครับผมแดดยังไม่ออกเลย นะครับคาดว่าน่าจะ ฝนน่าจะทั้งตลอดสัปดาห์นะครับ โอ้ พวกกี่โก้เห็นปะ
โกโกไอ้เพิ่นเอาบ่พี่โกบ่
เอาอยู่โลละ50 บาท เอาอยู่บ่โทรบอกเขาจะเอาให้
เอาครับเอาขายประมาณ10 โลนี่ เนี่ยผมสร้างเอาบ่
ได้
เอาตัวตายออกไปเพิ่นเด้อค่อยๆเทลง ค่อยๆเทลงตัวตายออก เข้าไปไอ้เบิ่งเอาเด้อเบิ่งฟังมันนะครับ
ไอ้เด็กน้อยเอาไป2 โลป่ะ
บ่เป็นหยังครับก็ได้เดี๋ยวไปนี่หนองมัน เนี่ย
48โอเคพอแล้วครับผมประมาณนี้แหละ ไป เดี๋ยวปล่อยไปเอากี่งุ่ม27กับ48ไปครับ โอเคนะครับผมอันนี้ที่เอาไว้
เอาไปก่อนเดี๋ยวลงไปปล่อยหนองนะครับ
<laughs> โอเค อันนี้เกินออเดอร์นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะครับ
เอาเถอะนะ
เดี๋ยวกุ้งฝอยดอกเขาจะมาซื้อให้ประมาณเท่าไหร่
กุ้งโก้เลยครับ
เฮ้ยไอ้กุ้งโก
กุ้งโก้ประมาณถึง10ประมาณ10
เอาขอบคุณนะครับออเดอร์จากร้อยเอ็ดด้วยนะครับผมพ่อพี่น้องชาวร้อยเอ็ดนะครับก็ไปใช้บริการได้ เมื่อวานนี้ที่ร้อยเอ็ดก็เติมให้นะครับแต่ว่าเข้าใจว่าเป็นวันหยุดยาว3 วันนะครับก็ สั่งมาต่อเนื่อง2 วันเลย เมื่อวานนี้ผมก็ไปเติมให้ที่อำเภอเมืองสวงนะครับคือทะเลตาดนะครับก็เคยแพนให้ดูแล้วนะครับเคยทำ ไลฟ์สดให้ดูแล้วนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้เป็นกุ้งจิโกนะครับผม กุ้งจิโกก็คือมันจะไม่สมบูรณ์นะครับมีเนื้ออยู่แต่ว่าไม่เต็ม 100% นะครับก็จะทำการคัดแยกออกมานะครับก็จะเป็นขายในราคาถูกๆนะครับ โอเค โอเคเดี๋ยวผมบอกคนมาซื้อให้นะครับ โอเคครับผมไปดูกุ้งก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคนี่บ้านโพสีนะครับ เลี้ยงกุ้งก้ามกรามเป็นจำนวนมากนะครับผมโพสีโพชัย นะครับ ครับผมก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกท่านที่อยู่ในช่อง Facebook Live นะครับแล้วก็ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมอยู่ที่บ้านโพสีนะครับโพสีโพชัยตำบลบัวบานนะครับเป็นรอยต่อนะครับระหว่างตำบล บัวบานกับนาเชือกนะครับขอบคุณออเดอร์ที่ร้อยเอ็ดด้วยนะครับร้อยเอ็ดก็ เป็นร้านอาหารของเฮียตือทะเลตาดนะครับที่อำเภอเมืองสวงนะครับก็ออกไปจากร้อยเอ็ดประมาณ เกือบ30 กิโลเมตรนะครับตรงนั้นก็มีอาหารหลากหลายนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือที่บายพาสเส้นร้อยเอ็ดวาปีปทุมนะครับก็เป็นสาขาของเรา2จุดด้วยกันที่ไปในวันนี้ ส่วนที่ร้านความสุขใจนะครับว่ายังเปิดให้บริการตามปกตินะครับโรงน้ำหยุด1 วันนะครับผมโรงน้ำก็ ให้พนักงานให้คนงานนะครับได้พักเครื่อง พักรถแล้วก็ชาร์จแบตเตรียมตัวขายน้ำในวันพรุ่งนี้ต่อไปนะครับผมก็วันนี้ก็อากาศ เย็นสบายดีนะครับแล้วก็เมื่อคืนนี้ก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องคาดว่านะครับก็จะส่งผลดีในเรื่องของปริมาณน้ำที่เข้าไปเติมในเขื่อนลำปาวอย่างต่อเนื่องนะครับเกษตรกรก็จะได้รับอานิสงส์ไม่ว่าจะเป็นเลี้ยงกุ้งก้ามกราม ไม่ว่าจะเป็นทำข้าวนาปังนาปีก็รวมทั้งผู้เลี้ยงปลาในกระชังด้วยนะครับที่แถวสะพานเทพสุดาแล้วก็แถวตำบลหัวหินนะครับก็จะได้อานิสงส์แล้วก็จะเป็น แหล่งน้ำที่ สร้างเม็ดเงินได้พอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นกุ้งเป็นปลาเป็นข้าวนะครับกับกาฬสินธุ์ดินดำน้ำชุ่มนะครับผมขออนุญาตครับผมไปส่งกุ้งก่อนที่ร้อยเอ็ดเจอกันใหม่ครับในไลน์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ